ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีกุผนังนะฮะ และก็ยิงไม้ระแนง เนี่ยไม้ระแนงที่ผมทำเนี่ยสังเกตดูไหมฮะ เนี่ยผมทำจะมียิงข้างบนด้วยอะไรด้วย ว่า ตรงนี้จะเป็นผนัง ในผนังนะ เดี๋ยวเรามาเดินดูกัน ครับ เนี่ยเรามาเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะเห็นเราจะเป็นผนังนะฮะ เป็นผนังผนังนี้จะเป็นผนัง PVC นะครับผนังที่สวยงามมากนะสีนี่มีหลายสี มีหลายสีหลายลายให้เราเลือก ที่ผมทำมารู้สึกจะมีอยู่ 3-4 สี นะฮะ ในส่วนตรงนี้ พอเราติดไม้ปูผนังขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่เราจะมีขอบตรงนี้นะฮะตรงนี้มีเก็บมุมด้วยนะฮะ เนี่ยเราจะมีเก็บมุม หน้าหลัง แต่แล้วตัวนี้เป็นไม้โครง ไม้โครงที่เราทำเป็นไม้ระแนงนะฮะ เพื่อที่จะไว้วางรูปวางอะไรเงี้ยแขวนรูปแขวนอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยข้างบนนี่กุด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่ง สวยงาม แต่ไม้ตัวนี้มันไม่ใช่ไม้นะมันเป็นไม้เทียม ไม้เทียมเรามาดูใกล้ๆนะมันจะเหมือนไม้เลยนะ เหมือนไม้เลย แต่มันเป็นไม้เทียม ก็เหมือน PVC นี่แหละแต่มันแข็ง เนื้อมันเหนียว อย่างมุมเนี้ยมุมนี้ เข้ามุมตรงนี้ ครับ สวยงามถ้าใครสนใจก็ ติดต่อผมก็ได้นะ ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากไว้แค่นี้ก่อน ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ